ตอนนี้นะคะพิธีการก็เริ่มแล้วนะคะแม่แม่ FC นะคะตอนนี้ก็
สวัสดีค่ะพบกับช่องพังน้องไอ Channel อีกแล้วนะคะ
เส้นเครื่องไหว้นะคะนี่นางรำของเรานะพร้อมแล้วนะคะแม่แม่ FC ค่ะวันนี้เป็นกำลังใจให้นางรำเราด้วยนะคะแต่งตัวซะสวยกันทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็พ่อควานด้วยนะคะใส่สโลงไหมกันทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้พิธีเส้นก็พร้อมแล้วนะคะ ก็ได้ช้างอาวุโสนะคะ มาเดินรอบศาลนะคะคุณยายทองคูณนะคะแล้วก็คุณตาแสนรักนะคะคุณตาแสนรักนะคะแล้วก็คุณยายบัวลอยนะคะนี่นะคะ
แสนรัก
ก็จะเอาโชคเอาลาภมาฝากแม่แม่ FC ทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะพลาดวินาทีเด็ดนี้ไปไม่ได้นะคะแม่แม่ FC นะคะรอติดตามนะคะเราจะมีของดีให้กับแม่ FC นะคะได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะแม่แม่ FC นะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ควานโจนะคะเป็นการจุดขอเจ้าพ่อนะคะ ก็ขอพรกับเจ้าพ่อนะคะหัวหินเจ้า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เออเถอะเออก่อนเจ้า ตุจ่าจะงอยเด้อนุเฒ่านุเฒ่าเอ้ยนี่ เออ
กันยืนกันเรือ กันเออ เวียเอ้บล้องเออ จ้า จ้าคือเออเนี่ย ฟ้าก่อนฟ้าเจ้าจ้าเด้อฟ้าแสงฟ้าใสมันนามันไหนเลยจ้าจังหวัดหนึ่งเด้อ
เบียร์อยู่นั่งเออ
เมื่อเข้าไม่เข้ามันนามันไหนฟ้าก่อนฟ้าเจ้าฟ้าแสงฟ้าใสจ้า
จ้าแน่
เออ ฟ้าก่อนฟ้าเจ้าฟ้าแสงฟ้าใสจ้าจ้าจังหวัดเด้อจ้าที่ตัวที่ตัวภูมิเข้ามาเข้ามา วัดไม่เยอะ ตัวนาตาลิงฟ้าก่อนฟ้าเจ้าฟ้าแสงฟ้าใสจ้าเด้อ
จ้า
เออแน่แน่ จ้าหนึ่งเนาเด้อเนี่ยไปก่อนเจ้าเจ้าวัน
จ้าจะ
จ้า
แน่
ฟ้าแสงฟ้าใสฟ้าก่อนฟ้าเจ้าจ้าจังหวัด
จ้าจะง่อยแน่ ผลไม้เก่าชนิดเออสมสาเจียงอาซัด
สมสาก่อนเจ้าเด้อในก่อนเจ้าแอเจียงสัตว์
เออ
ทับก่อนบุญก่อนเด้อเจ้าเจ้าวังทะลุเด้อในเจียก่อนเจ้าในเจ้า
จ้าจะง่อยเออแน่ เกลพงก็งามอู้อากาศปลอลี
แซง ปกปักรักษาชอช้างทั้งคนทั้งช้างอยู่เย็นเป็นสุข
ผลไม้เก่าชนิดเพิ่นจ้าน้อยเออ เบียร์จูเบียร์น้ำส้ม
นี่หัวแม่ควาน
แอบลงสุโตจ้าน้องไว้นะไว้นะหิบลงสุโต
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพังน้องอายให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ